ฝนค่ะ สวยมาก งาม ทริปของเราวันนี้ก็คือเดินทางบ่เยอะ ใกล้ตัวเมือง ประหยัด คนบ่นัก แต่ว่าได้ฟีลเหมือนเราได้ไปแอ่วดอยไกลๆนะเจ้า ที่สำคัญวันนี้ก็เป็นวันป้อตัวเนาะ เราก็อยากมาชิลๆกันเจ้า วันนี้วันป้อก็สหาเรื่องกันไปแคมป์แล้วค่ะ วันนี้ให้ไปใกล้ๆดอยสุเทพ ใช้เวลากำเดียวค่ะ ประมาณสิบห้านาที ตอนนี้บ่ายสองปลายแล้ว แดดก็กำลังออกแต่ว่าต้องลุ่ม ต้องลุ่มดอยก็อากาศเย็นๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวดูว่าตรงบนดอยมันจะกี่องศาเนาะเดี๋ยวเราจะซื้อน้ำมัน น้ำมันไข่ เนี่ยไข่ เอาไข่เนี่ยเนาะ ไข่ น้ำ แล้วก็เอาขนมด้วยอ่ะมาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาติดต่อ จุดกางเต็นท์ก่อนนะเจ้า ที่นี่มีที่กางเต็นท์กับห้องพักด้วยนะคะ สำหรับคนที่สนใจมากางเต็นท์กับคนละสามสิบบาทเองค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นทางตรงนี้ก็สามารถเตียวไปวัดพระธาตุดอยสุเทพได้ตัวเจ้า ทางซ้ายมือจะเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ค่ะ แล้วก็มีบ้านพักตรงนี้นะคะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงด้านล่างนะเจ้า ที่สูบบุหรี่กับเมียงปูนค่ะ จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำ อ่า ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ห้องน้ำผู้ชายจะอยู่ตรงด้านนั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำเลยค่ะ สามห้อง ตรงนี้นะคะ สะอาดค่ะ มีอยู่ด้วยกันสามห้องสำหรับห้องอาบน้ำผู้หญิงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะคะ มีอยู่ด้วยกันสี่ห้องสะอาดนะคะ สะอาด ดูแลดีค่ะ ตรงด้านปูนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนร้านกาแฟเจ้า ตรงนี้เป็นตรงรูปนี้เป็นบ้านพักสุเทพอะค่ะ หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็มีข้างในเห็นหลายหลังเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะ สิบเก้าองศาค่ะ ตรงเพก็สามารถสั่งอาหารกินได้ตัวนะเจ้า แต่ว่าร้านเปิ้ลน่าจะปิดประมาณบ่ายห้าโมงนะคะ เนี่ยค่ะเมนูน่ากิน ราคาย่อมเยาค่ะ แล้วนี้ราคากาแฟค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นอัตราค่าตอบตอบแทนที่พักค่ะ วันวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ย คนใหญ่สามบาท ละอ่อนสิบบาท คนต่างชาติหนึ่งร้อยค่ะ ละอ่อนห้าสิบ แล้วก็มีมีบริการถุงนอน ที่รองนอนหมอนตัวนะคะ แล้วก็มีให้เจ้าเต็นท์ตัวนะเจ้า สำหรับคนที่ไม่มีเต็นท์นะคะ จากจุดติดต่อสอบถามตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ลานกางเต็นท์ตรงบนไว้นะคะ เดี๋ยวขอไปเลือกตี้ก่อนนะคะ คนเริ่มมากันเยอะแล้วเจ้าจริงๆก็ขับรถขึ้นมาได้นะคะ ตะกี้เขาแวะเข้าห้องน้ำก่อนเนาะมีคนมากางหลายคนแล้วเหมือนกันนะคะ ฮึบคาดว่าจะได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปเดินดูตรงปูนก่อน ตรงใกล้ๆนี่ก็มีห้องน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวขอเดินไปดูตรงฝั่งโน้นกันค่ะ เผื่อได้ ได้วิวดีกว่าก็มีชาวต่างชาติเปิ้ลก็มากันเยอะอยู่นะคะ คนญี่ปุ่น คนเกาหลีฝรั่งเนี่ยค่ะ เป็นชอบหืม อันนี้ลานโดยรอบเลยนะเจ้า ฮึบ อืม
ทางนี้มันจะเห็นวิวด้วย
อืม เอาเปลี่ยนเป็นตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ตรงนี้จะเห็นวิวนิดนึง
อืมอืม ก็ว่าเอาตรงนี้ดีกว่าค่ะ เห็นวิวสโลปเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งปูนจะเป็นวิวเมืองจ้ะ แรงแล้วนะคะ ก็ยังเสาะหากาแฟกันกินอยู่ <laughs> ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา เออ เดี๋ยวนะคะ บ่ายห้าโมงแรงแล้วนะคะ ตะกี้ตอนเรามามันอุณหภูมิ สิบเก้า องศาเนาะ มาเดี๋ยวนี้ สิบเจ็ด องศาแล้วค่ะ ต้องลุ่มยังมีแดดอยู่นะคะ แล้วก็เห็นหมอก ไปเตียวมาแอร์ตรงนี้ดีกว่าค่ะ บรรยากาศดีกว่าเจ้า ชิลขนาดนอ อ่า ตรงนี้นะคะ เห็นกอ ปูนนะคะ เป็น พระธาตุดอยสุเทพนะเจ้า จริงๆเราสามารถเตียวตรงลุ่มตรงปุ้นนะคะ มันจะมีตังเดินตรงปุ้นอะเลาะไปได้นะคะ เจ้า อืม กับข้าววันนี้นะคะ ง่ายๆ แต่ว่าจะต้มก๋วยจั๊บอยู่ <laughs>
อืม ดีกว่าไฟนั้นเยอะเลย อืม
กินข้าวลำเหรอเฮ้ย
เนี่ย อีก้า อีก้ามานะ
ตรงปูนนะคะ ก็จะเป็นวิวเมืองหันปอ มีไฟตรงปูนนะคะ กินคนสุดท้ายเลยเด้อ เอ้ย ควันออกแล้วนะ พออิ่มละ เช็ดมือเรียบร้อยแล้ว <laughs>
And all I wanna do
วัยรุ่น ทำอะไร
is wake up next to you.
วัยรุ่นทำอะไร อุปกรณ์เยอะนะเรา คือหนาวมาก
And all I wanna see is staring right in front of me. I make amends, but you're trying to command what we know.
ตรงบนนี่ก็มีห้องน้ำแหมตีนะคะ ของแยกชายหญิงเจ้า มีในห้องอาบน้ำอ่า ห้องสุขาค่ะ เดี๋ยวจะปาไปดูห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำสะอาดค่ะ แต่ที่นี่มันมีเครื่องทำน้ำอุ่นฮื้อนะเจ้า นี่ค่ะ ห้องน้ำฝั่งผู้หญิง ห้องอาบน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ สะอาดค่ะ อันนี้ลานแห่งฝั่งค่ะ อันนี้เป็นอ่าเต็นท์เจ้าค่ะ ของอุทยาน เนี่ยค่ะ ข้างแถบๆนี่ก็จะเป็นบ้านพักอะค่ะ มีหลายหลัง เดี๋ยวปามาดูฝั่งนี้พ้องค่ะ จริงๆลานตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะคะ เนี่ยค่ะ กางได้หมดเลย ริมริมขอบจีก็ได้เจ้า
Don't know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do. For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't Clue. I'm tasting no tears, not fighting no fears. But still there's a hole in my heart. Mm. I'm wasting no time, not losing my mind. Here till the day I depart. Don't know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy tonight.